ปัจจุบันนี้หลาย ๆ ธุรกิจต้องปรับตัวขึ้นอยู่บนออนไลน์ หลังต้องเผชิญกับวิกฤตโควิด สิบเก้า รวมถึงการเปลี่ยนแปลงการทำงาน การอยู่ร่วมกันกับคนหมู่มาก หรือแม้แต่การสังสรรค์ โครงการ Smart Business Transformation โดยธนาคาร ยู โอ บี และ The FinLab เรามีผู้เชี่ยวชาญและเทคโนโลยีดี ๆ มากมาย ที่จะช่วยตอบโจทย์กับการเปลี่ยนแปลงในยุคดิจิทัล
ด้วยโครงการ Smart Business Transformation ของเราเนี่ยจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถของ เอส เอ็ม อี ให้ก้าวผ่านความท้าทายในยุคเศรษฐกิจดิจิทัล เราขอเป็นกำลังใจให้ เอส เอ็ม อี ทุกท่านก้าวข้ามผ่านความท้าทายนี้ไปด้วยกันค่ะ
โครงการ Smart Business Transformation นะคะ ปีนี้เราดำเนินมาจนถึงปีที่ สาม แล้วนะคะ เราเน้นให้ เอส เอ็ม อี ได้พัฒนาต่อยอด เรามีงานสัมมนาหลากหลายนะคะ แล้วก็มีโครงการอันนึงที่เราเรียกว่า Unboxing Tech ก็คือให้ทาง Technology Solution เนี่ยเข้ามา Present บนแพลตฟอร์มออนไลน์ แล้วทาง เอส เอ็ม อี ของเราสามารถที่จะเข้าร่วมแล้วก็นำเทคโนโลยีไปปรับใช้ได้ทันทีได้มากกว่าถึง ห้าร้อย รายนะคะ
ก็ประทับใจในการบริการนะคะ ก็มีการให้ข้อมูล support ที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณที่เห็นความสำคัญกับปัญหาต่างๆ ของกลุ่ม เอส เอ็ม อี ได้พบ
เรารู้จักบล็อกเชนจากโครงการ The FinLab นะคะ แล้วตอนนี้ Kingdom Organic ได้ใช้บล็อกเชนนะคะทำให้เราสอบกลับได้ว่าสินค้าตัวนี้ข้าวถุงนี้ผลิตที่ไหน แล้วก็เพิ่มมูลค่ากับผลิตภัณฑ์ก็ต้องขอขอบคุณ The FinLab ยู โอ บี นะคะ ที่ทำให้พี่ได้รู้จักเทคโนโลยี และเราก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจของเรา
ไอ คิว Lab นะคะ ขอขอบคุณโครงการ Smart Business Transformation มาก ๆ เลยนะคะ ที่ช่วยเติมเต็มความฝัน แล้วก็ช่วยเติมเต็ม Imagination นะคะ เหมือนกับโลโก้ใหม่ของ ไอ คิว Lab นะคะ Empowering Imagination ทำให้ทุกจินตนาการเป็นจริงค่ะ ขอบคุณนะคะ
Tech Solution ไม่ได้มีเพื่อต่อยอดแต่มีเพื่อ survive นักบัญชีหลาย ๆ คนบอกว่าตัวเทคโนโลยีเนี่ยไม่สามารถแทนนักบัญชีได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ก็คือนักบัญชีกับเทคโนโลยีทำหน้าที่แทนนักบัญชีปกติ
หลาย ๆ ที่เนี่ยครับอาจจะยังใช้ระบบออฟไลน์ค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยนะครับพอเหตุการณ์โควิดเกิดขึ้นจะทำให้เรารู้ตัวเลยว่าองค์กรของเราทำงานรูปแบบไหน มันก็อาจจะทำให้ทุกคนเนี่ยครับได้ตระหนักถึงความสำคัญว่าการที่เรามีระบบที่ดีเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรได้บ้าง
ภายใน สาม เดือนที่ work กับทาง เอส บี ที พี มานะฮะหรือ The FinLab เนี่ยเราก็ได้ feedback มากมายนะครับทำให้ตัวของ Sabeco เองเนี่ยก็ต้อง adapt ค่อนข้างเยอะ Challenge ของเราหลักๆ เลยคือการ develop feature ให้ทันกับลูกค้าที่มีความต้องการแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็น affiliate system ตัวแทนจำหน่ายอะไรเงี้ยนะครับ จะมีทาง ยู โอ บี ที่คอยช่วย support นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุยกับทางลูกค้า feedback ต่างๆทำให้เราค่อนข้างจะดันฟีเจอร์ใหม่ๆออกมาได้ค่อนข้างเยอะ
เพื่อธุรกิจที่ยั่งยืนต่อไปในอนาคต เราขอเป็นส่วนหนึ่งในการแนะนำ Tech Solution ดีๆ กับโครงการ Smart Business Transformation โดยธนาคาร ยู โอ บี และ The FinLab.